いろいろ見て回ろうか。
สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับกับเกม Lost Judgment นะครับ
そうだな。俺らはこっち、すくもたちは逆から行けや。
เรามาต่อกันเลยนะครับจาก episode ที่แล้วนะครับ
了解。
เดี๋ยวเราจะต้องไปติดตั้งกล้องสอดแนมในโรงเรียนนะครับ เพื่อตามหาพวกนักเรียนขี้แกล้งนะครับ
よう、
นี่เรามีกล้องแค่10 ตัวเท่านั้นนะดังนั้นเราต้องคิดให้ดีก่อนว่าเราจะติดตั้งมันที่ไหน
俺らが取り付けるカメラは10 台しかねえ。仕掛ける場所は慎重にな。
ก็นำไปสิครับ
おっと待て待て。
โอ้ที่นี่แหละล็อกเกอร์รองเท้า
ここはいいぜ。下駄箱だ。
ที่นี่เป็นที่ที่เรื่องดราม่าต่างๆ
青春のドラマが起きる舞台じゃねえか。
เกิดขึ้นมากมายในโรงเรียนม.ปลายด
ドラマ。
ราม่าเหรอ มันเป็นที่ที่นายแอบส่งจดหมายรัก
あるものはラブレター。またあるものは
ให้กับสาว
決闘の果たし状を相手の下駄箱に忍ばせる。
หรือว่าส่งคำท้าต่อยให้กับนักเรียนผู้ชาย
それはなんか
นั่นรู้สึกเหมือนว่า
時代だね。
โบราณมากเลยนะ
いいから、
ก็ใช่แต่ยังไงก็ตามเรามาเซ็ตกล้องของเราไว้ที่นี่
まずはなるべく死角がないように3台仕掛ける。
เพื่อเป็นฐานแรกของเราดีกว่า
ここでいきなり3台。
3 ที่นี่นะ
学校で死角になるような場所なんてそんなに多かねえ。だが、
ก็โรงเรียนไม่ได้มีจุดอับมากมายซะหน่อย แต่สัญชาตญาณของฉันบอกว่า
ここの下駄箱は俺のアンテナにビンビン引っかかる。
ที่ล็อกเกอร์รองเท้าพวกนี้นั่นแหละต้องมีเหตุการณ์แน่ๆ
そっか。
เข้าใจแล้ว
まあ分かったよ。
ตามใจนายก็แล้วกัน
こちらつくも
นี่ซึกุโมะนะครับผมเห็นแล้วว่าคุณนั้นติดตั้งกล้องเรียบร้อย
柳氏、早速カメラを仕掛けましたな。こちらでしっかりモニターできています。
สัญญาณภาพมาชัดเจนมากเลยครับ
その調子でお願いします。
ทำต่อไปนะครับ
分かった。
เข้าใจแล้วทางนายเป็นยังไงบ้าง
そっちもよろしくね。
ええ、
ครับพวกเราติดตั้งกล้องที่หลังโรงยิมเรียบร้อยแล้วเราตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปในตึกชั้นเรียนครับ
こちらはまず体育館裏に仕掛けました。続いて教室棟へ向かいます。
了解。
รับทราบ
よし、
เอาละเราไปกันต่อเถอะคู่หู
先行くぞ、タボ。
เดินเร็วหน่อยไม่ได้หรือไง
この階はあいつらに任せるか。
เราขึ้นไปชั้นบนดีกว่าคู่หูปล่อยให้พวกเขาจัดการชั้นนี้ไป
タボ、俺らは上だ。
あ、いいよ。
ไม่มีปัญหา
おお、階段だ。
โอ้ที่นี่ละจุดบอดสุดยอดเลย
ここも学校の死角だぜ。
ทางเดินบันไดที่ชอบมีการกลั่นแกล้ง
よくいじめられっ子が突き飛ばされたりするな。そんなしょっちゅうあることじゃないでしょ
บางครั้งก็อาจจะมีคนโดนผลักลงมาก็ได้ พวกเขาไม่ทำกันแบบนั้นหรอกนะ
う。まあでも、
แต่ก็นะจุดบอดก็คือจุดบอด
確かに死角にはなってるか。
ใช่ไหมล่ะสถานที่แบบนี้คุณครูไม่ค่อยให้ความสนใจหรอก
だろ？見通しが悪く、教師の目に留まりにくい。
เหมาะอย่างยิ่งในการกลั่นแกล้ง
いかにもいじめの現場になりそうだぜ。
ก็นั่นนะสิ
なるほど。よし、
เอาละงั้นเรามาติดตั้งที่นี่เลย
早速一台仕掛けるぞ。
ไปชั้นต่อไปได้
よし、それじゃあ上の階だ。
คุณยากามิครับ คุณถึงชั้น2 หรือยัง
今2 階ですかな。
うん。
ถึงแล้วนะแล้วเรากำลังจะติดตั้งกล้อง
これからカメラを仕掛けるところだ。
พวกเราติดตั้งกล้องในชั้น 1 เกือบเสร็จแล้วนะครับ
我々はもうすぐ1 階に仕掛け終わるところです。
แล้วเราจะมุ่งหน้าไปทางตึกตะวันออกต่อ
その後は東棟に向かいます。
พวกเราไม่ต้องการความช่วยเหลือที่นี่
東棟の方は我々に任せて、
ดังนั้นคุณช่วยติดกล้องในชั้น2 และ3 ด้วยนะครับ
八神氏たちは2 階と3 階を中心に仕掛けていただけますか。
うん、わかった。
เข้าใจแล้ว นี่คู่หูทำไมเราไม่แยกกันล่ะ
タボ、手分けしようぜ。
เดี๋ยวฉันจะจัดการชั้นสองให้
俺は2 階をやるから、
ส่วนนายขึ้นไปทำชั้นบน
お前はここより上を頼む。
รับทราบ
了解。
เอาละที่ไหนบ้างนะที่จะไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็น ฉันจะติดตั้งกล้องที่บันไดนี่ด้วย เอาละหาจุดต่อไปดีกว่า คุณครูคงไม่ได้คอยจับตาระวังภายในห้องน้ำผู้ชายหรอกนะ แต่มันจะไม่เป็นการผิดศีลธรรมเลยถ้าเรามาติดตั้งกล้องสอดแนมในห้องน้ำ ที่มีเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ งั้น ฉันจะเว้นไว้ไม่ถ่ายตรงโถฉี่ก็แล้วกันนะ เอาละไปหาจุดต่อไปดีกว่า อะนั่นเขาเป็นภารโรงใช่ไหม
お、
มีอะไรล่ะครับพี่ชาย
なんだ兄ちゃん。今取り込み中なんだ。
ผมค่อนข้างยุ่งนะถ้าคุณดูไม่ออก
後にして。
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดบอด แต่ดีมากเลยถ้าเขาไปจากที่นี่ซะ ฉันจะได้ติดตั้งกล้อง มาแล้วครับ observation mode นะครับ มาถึงโหมดสำรวจนั่นเอง มาดิ กดอะไรอ๋อไม่ใช่นี้
これは。これは。
เอ๊ะ นั่นมันควันบุหรี่นี่ ในโรงเรียนเขาไม่อนุญาตให้ดูดบุหรี่นี่ รู้สึกว่าเขาจะทำผิดกฎซะแล้วนะ นี่น่าจะใช้ในการต่อรองได้ เอาละฉันต้องการให้ไอ้หมอนี่ไปจากที่นี่ซะ ได้เวลาเจรจาแล้ว อันไหนนะบุหรี่ นี่ไง report you for smoking
校内禁煙ですよね。
ผมค่อนข้างแน่ใจว่าเขาไม่อนุญาตให้ดูดบุหรี่ในโรงเรียน
こんなところでサボって吸ってちゃまずいんじゃないですかね。
คุณควรจะทำมันที่นี่จริงๆเหรอ
あ、
นายเห็นแล้วเหรอ
見られてた。悪いんだけどさ、
ช่วยเก็บเป็นความลับระหว่างเราได้ไหม
内緒にしててくれる？いいですけど、
ก็ได้นะ แต่ผมมีข้อแลกเปลี่ยน
その代わり、ここどいてもらっていいです
คุณไปจากที่นี่ได้ไหม
か？
อ๋อได้เลยได้เลยแน่นอน
くれぐれもこのことは内密に。
เอาเป็นว่านายอย่าไปบอกใครล่ะ เอาละทีนี้ก็มาติดตั้งกล้องได้ เรียบร้อย นี่ก็เป็นกล้องทั้งหมดแล้ว กลับไปเจอกับคุณไคโตะที่นัดกันไว้ดีกว่า
海藤さん、
คุณไคโตะ
3階は仕掛け終わったよ。
ผมติดตั้งกล้องที่ชั้น3เสร็จแล้วนะ
おお、
เยี่ยมเลยฉันติดตั้งกล้องของฉันเสร็จแล้วเหมือนกัน
こっちも死角になりそうな場所は一通り仕掛け終わったぜ。だが
แต่ยังเหลือกล้องอีก 2ตัว
2 台余っちまってよ。この廊下にも1台行っとくか。
ทางเดินนี่เป็นไงบางทีพวกครูอาจจะไม่ค่อยสังเกตที่นี่
意外とここも教師の死角になりそうだぜ。なあ海藤さん、
นี่คุณไคโตะ คิดว่าเราควรจะติดตั้งกล้องในห้องเรียนไหม
教室の中は仕掛けなくていいの？
มันไม่ใช่ที่ที่เกิดการกลั่นแกล้งเป็นส่วนมากหรอกเหรอ
いじめってやっぱほとんど教室の中で起きるんじゃ
ก็นั่นนะ
そうだろう。
แต่พวกเขามีห้องเรียนมากกว่าจำนวนกล้องของพวกเรา
だがよ、カメラの台数より教室の方が多いんだからしょうがね
เราต้องทำงานให้ได้ประสิทธิภาพตามของที่เรามีนั่นคือวิถีของโปร
え。できる範囲でベスト尽くすのがプロってもんだ。そりゃそうか。
อย่างนั้นเองเหรอ นายรู้ไหม นายนี่คิดละเอียดรอบคอบมากกว่าที่ฉันคิดไว้นะเนี่ย
思ったより考えてんだね。廊下をざっと見渡せるようにカメラを仕組む。
เราควรจะติดตั้งกล้องไว้ในจุดที่ได้ภาพโดยรอบติดบนเพดาน
真ん中あたりの天井がいい。
กลางทางเดินเลยดีไหมจะได้เห็นทุกคนเข้าออกจากห้องเรียน
教室の出入りが一目でわかる。よし、どうも。
เอาละคู่หู เดี๋ยวฉันจะเป็นฐานให้นายเหยียบขึ้นไปติดตั้งนะ
天井に仕掛けるぞ。お前が上だ。
ครับครับ
はいはい。あのさ、
นี่นายรู้ไหม
これ別に今やらなくてもよかったな。
เราสามารถติดตั้งกล้องระหว่างพักก็ได้นะ
後で授業中にやるとか。
ตอนนี้มีแต่คนจ้องมองดูเราเนี่ย
みんなこっち見てる。
สายไปแล้วนะ
今さらうるせえ。
ติดไปเหอะอย่าทำกระตกกระตาก
いいから堂々としてろ。ん？
เฮ้ย
おう、
นายเห็นนั่นไหมไอ้เด็กพวกนั้นที่สร้างปัญหาหน้าร้านอาหารเมื่อวาน
今の奴ら見たか。昨日スマホで洋食屋を煽ってた連中だ。
คุณก็สังเกตเห็นด้วยเหรอ
海藤さんも気づいた。2 年2組か。
ห้อง 2/2 ถ้าจะมีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้น
いじめを探すには有望なクラスかもな。
มันก็ต้องเป็นห้องนี้ละ เอาละเรามาติดตั้งกล้องกันในห้องนี้เถอะ
よし、あの教室に最後の一台仕掛けようか。
ได้เลยแค่อย่าทำให้พวกนั้นเห็นหน้านายก็แล้วกัน
ただ、なるべく連中に顔を見られねえようにな。出発するか。
เข้าไปเลย โอ้เดินไปไม่ได้นะครับ สงสัยมันไม่ให้เข้าด้านนี้ ไปเข้าด้านหน้าก็ได้ ขอโทษนะคะ
ご苦労様です。
ขอโทษที่ฉันต้องรบกวนการทำงาน
今日は空調の点検か何かですか？
แต่วันนี้เรามีตารางตรวจเช็คแอร์ด้วยเหรอคะ
あ、
คือ โอ้โห ขอโทษนะครับเดี๋ยวเราจะรีบทำให้เสร็จเร็วที่สุด
すいません、すぐに終わりますから。
อย่างนั้นเหรอคะ
そうですか。
แต่ไม่เห็นมีใครมาบอกฉันเลยเกี่ยวกับตารางการตรวจซ่อมครั้งนี้
いえ、何も事前に聞かされてなかったものですから。
ใช่ครับ แล้วก็ไม่มีใครบอกพวกเราเหมือนกันว่ามีคุณครูสาวสวยอย่างคุณ
それは俺らもです。こんなお綺麗な先生がいるなんて。
いつもの方と違うんですね。
และพวกคุณก็ไม่ใช่ช่างประจำซะด้วยเท่าที่ฉันจำได้การตรวจสอบแอร์ครั้งสุดท้ายเพิ่งตรวจไปเมื่อเดือนแล้วนะคะ
それに空調の点検なら先月やったばかりだと思うんですけど。
そう言われてもうちは呼ばれてきただけですから。
ไม่รู้เรื่องพวกนั้นเลยครับคุณผู้หญิง พวกเราแค่มาตามที่คนเรียกมา ฉันชื่อซาวะค่ะแล้วฉันก็เป็นครูประจำชั้นของที่นี่
職員の沢と申します。ここは私の担任するクラスです。
ขอโทษนะคะ แต่ใครเป็นคนเรียกคุณมาคะ
失礼ですが、誰があなた方を呼んだんです？
ให้ตายเถอะ นี่เธอไม่เชื่อเราเลยสักนิด ฉันจะบอกกับเธอยังไงดีนะ เอา นี่แน่ผู้อำนวยการเป็นคนจ้างพวกเรามานะครับ ท่านผู้อำนวยการครับ
こちらの理事長から頼まれたんです。
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าคุณครูรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
てっきり先生方にも伝わってるかと思ってました。
ท่านผู้อำนวยการเหรอคะ
理事長からですか。
งั้นฉันก็คงต้องปล่อยให้คุณทำงานไปอย่างนั้นสินะ
それじゃあもう私はとやかく言えないですね。
いや、そんな。
ถ้าคุณพูดแบบนั้น นี่ท่านผู้อำนวยการขอให้คุณมาโดยตรงเลยเหรอคะ
あなた方が直接依頼を受けたんですか？
ใช่ครับ
ええ、そうなんですよ。
<laughs> แล้วเราก็ขอขอบคุณมากเลยกับธุรกิจนี้
いつも我が社がお世話になってます。
อย่างนั้นเหรอคะ
なるほど。
งั้นคุณคงจะต้องรู้ชื่อของผู้อำนวยการสินะ
じゃあちなみに、うちの理事長の名前は何だったかしら？
ชื่อของผู้อำนวยการเหรอครับ
理事長のお名前？
นั่นมัน
あ、それなら確か。
ชื่ออะไรวะ โอคุดะ คุณโอคุดะสินะครับ
奥田さんでしたよね、確か。
ผมจะไปลืมได้ยังไง
ええ、そうですね。
ค่ะแน่นอน ฉันขอโทษนะคะที่เสียมารยาท
合っています。すみません、失礼しました。
いや、何言ってんですよ、先生。
โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับคุณครู สวยแล้วก็ใจดี
しかし、お美しいですな。
รู้สึกเหมือนว่าพวกเราถูกสร้างมาเพื่อกันเลยบางทีคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่ของผม
私のタイプと言いますか。
ฮะ ไม่ต้องสนใจเขานะครับเดี๋ยวพวกเราจะรีบทำให้เสร็จแล้วจะรีบไปครับ
作業はすぐ済ませますから。すいません、どうも。
เรียบร้อยแล้วครับขอโทษที่รบกวนนะครับ
これで完了です。いや、どうもお邪魔しました。失礼します。
ไปก่อนนะครับ
あんた何やってんだよ、海藤さん。
นี่นายกำลังทำอะไรนะคุณไคโตะ
仕事で来てんだからさ。
คุณลืมไปแล้วเหรอว่าเรามาทำงานนะ
今の彼女、
ก็แม่สาวนั่นไงเธอเหมือนกับคุณครูที่ฉันเคยหลงรักเมื่อสมัยฉันตอนเป็นเด็กเป็นความทรงจำดีๆสมัยเด็กของฉันไม่กี่อย่าง
昔憧れてた先生に似ててよ。俺には数少ねえガキの頃いい思い出なんだ。
อย่างนั้นเหรอ
なんだよ、急に。
แล้วไง
俺が悪者？
อย่าทำงานผมเสียสิ
分かってるって。
เข้าใจแล้วนะ
ちゃんと仕事に集中しろ。
ไปกลับไปทำงานกันนี่สกุโมะครับ คุณโจกามิ
ああ、
ว่าไง เราเพิ่งติดตั้งของพวกเราเสร็จ
こっちは全部仕掛け終わったよ。
เยี่ยมไปเลยครับ พวกเราก็เสร็จเหมือนกัน พวกคุณมาเจอพวกเราที่โรงยิมด้วยนะครับ
ตอนนี้ที่นี่ยังไม่มีใครเลยครับ พวกเรามาเช็คว่าภาพที่ได้มานั้นเป็นยังไงบ้าง เราจะได้ปรึกษากันว่าขั้นต่อไปเราจะทำยังไงต่อ
わかった。
โรงยิมสินะเข้าใจแล้ว
体育館だな。
ไปโรงยิม
お疲れ様。
ทำงานได้เยี่ยมมากเลยครับ สุภาพบุรุษทุกกล้องทำงานได้อย่างดีครับ
カメラは全機正常に作動中。
じゃあ、あとはそいつで監視するだけってことか。
งั้นที่เหลือเราก็แค่ต้องคอยนั่งดูกล้องพวกนี้สินะ ก็ประมาณนั้นนะครับ
かもしれません。時に八神氏たち、
แต่คุณยากามิครับ ผมเห็นคุณติดตั้งกล้องไว้ในห้องเรียนด้วย
一クラスだけカメラを仕掛けた教室がありますね。
คุณมีเหตุผลไหมครับ
何か理由でもあるのですか？
นายจำเรื่องเด็กที่ก่อความวุ่นวายเมื่อวานที่ฉันเล่าให้ฟังได้ไหม
昨日、俺らが街で指導した連中がいたんだ。
นั่นคือห้องของพวกเขา
要注意の問題児だと思ってさ。
ฉันคิดว่าเราน่าอยากติดตั้งกล้องไว้ด้วย
なるほど。
อย่างนั้นเหรอครับแต่รู้สึกเหมือนว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
今のところは特に異常なさそうですが。
เราก็แค่ต้องรอและดูเท่านั้นแหละ
しばらくは様子見か。
ถ้าจะมีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นในโรงเรียนนี้จริงๆแล้วก็
けどもしこの学校にいじめがあんなら、
ภาพพวกนี้ต้องช่วยได้แน่ๆ
確かにこれで引っかかりそうだな。
มันต้องมีอะไรพิเศษนั่นแน่ในการดูดบุหรี่ที่โรงเรียน
学校ってとこで吸うタバコは格別だね。
มันทำให้รู้สึกดูและอร่อยขึ้น
背徳感つか。今日はちょいちょい浸るね、
ไม่คิดว่ามันเหมือนการย้อนเวลาสำหรับคุณงั้นเหรอครับคุณไคโตะ
カイトさん。まあ、俺が通ってたのは
ก็ใช่นะ ถึงแม้ว่าโรงเรียนนี้จะหรูหรากว่าเยอะ
こんなご立派な学校じゃなかったよ。
และฉันก็เลิกเรียนหลังจากที่ได้เรียนปีเดียว
一年で中退したし。
ดังนั้นบ้าไปแล้วนะ
おっと、マジか。
ผมคิดว่าผมเจออะไรเข้าแล้วล่ะครับ
もう見つけちゃったよ。
อะไรงั้นเหรอ นี่คือภาพจากห้องเรียนที่คุณติดตั้งกล้องไว้ครับห้อง2/2
これは八神氏たちの仕掛けたところですね。2年2組の教室です。
พวกนั้นอีกแล้ว
やっぱりあの連中だ。
คราวนี้แกล้งเด็กผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ
やられてんの女の子か。お
เฮ้ย แกเห็นหรือเปล่าวะ
い、なんだこいつら。
อะไรน่ะ
うわ、
เหมือนพวกเขาจะเขียนอะไรบางอย่างบนมือของเธอเลยนะ
なんか手に落書きしてるよ。油性マジック？
ด้วยเมจิกที่ลบไม่ออก
よう、タボ、
เฮ้ยคู่หู เราไปเตะปากไอ้พวกนั้นดีกว่า
行こうぜ。あいつらぶん殴ってやる。
ไม่มีทางที่เราจะปล่อยให้มันทำแบบนี้หรอกใช่ไหม
こんな胸くそ悪いもん、ほっとけるか。
นั่นสินะ ฉันเอาด้วย
そうだな。
待った、八神さん。
เดี๋ยวครับคุณยากามิ
ん？
เหมือนว่าพวกเขาจะเสร็จแล้วนะครับ
終わったみたい。
แล้วก็ออกไปจากห้องเรียนแล้ว
奴ら、教室出てくよ。
ให้ตายเถอะทำไมคนอื่นไม่ยอมช่วยเธอนะ
くそ。周りの連中も何なんだ。
พวกเขาไม่อยากจะยุ่งเรื่องนี้หรือว่ายังไง
みんな腫れ物に触るみてえによ。
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
なんで誰も助けねえ。行ってみよう、海藤さん。
มาเถอะครับคุณไคโตะผมอยากเช็คที่เกิดเหตุด้วยตาของผมเอง
この目で現場を見ておきたい。おう。
งั้นผมจะไปรายงานเรื่องนี้ให้กับลูกค้าของเรานะครับ
僕らは依頼人に報告を入れておきます。
ผมไม่คิดเลยว่าเราจะเจอเร็วขนาดนี้
こんなに早く見つかるとは思いませんでしたが、
แต่ไม่ต้องสงสัยเลยมันมีการกลั่นแกล้งเกิดขึ้นจริงๆในโรงเรียน
間違いないですね。結果から言えば、この学校にいじめはあったというわけです。どう対処するか理事長と相談しなければなりません。
เราต้องปรึกษากับท่านผู้อำนวยการและดูซิว่าเราจะแก้ไขแบบไหนดีที่สุด เอาเราต้องมุ่งหน้ากลับไปที่ห้อง 2/2 โอเค อยู่ไหนนะ โอ้โหนั่นไง
さっきカメラに映ってたの、
เด็กผู้หญิงที่เราเห็นในกล้องน่ะ
あの子だぜ。近づいて様子を見てみよ
งั้นลองเข้าไปใกล้อีกหน่อยแล้วดูซิว่าเธอเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเข้าไปใกล้อีกหน่อย
う。
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
これは。
มามิโคดะ นั่นน่าจะเป็นชื่อของเธอ
なんだ。
ฉันไม่สามารถเห็นหน้าเธอได้จากกล้อง แต่ฉันก็ไม่อยากจะเข้าไปรบกวนเธอ เธอก็แค่เด็กน่ารักคนหนึ่ง ทำไมพวกนั้นต้องกลั่นแกล้งเธอด้วยนะ
これは。
ใครบางคน เขียนว่านางร่านไว้ที่หลังมือของเธอ ด้วยปากกาที่ลบไม่ออก แย่จริงๆ
นี่สุกุโมะครับ คุณยากามิได้ยินและตอบด้วย
มีอะไรกันเหรอ
ผมต้องรายงานสิ่งที่เราพบให้กับผู้อำนวยการฟัง คุณมาเจอกับพวกเราที่นี่ได้ไหมครับ ออฟฟิศของเขาอยู่บนชั้น3ของตึกฝั่งตะวันออก
了解。
รับทราบ ไปห้องออฟฟิศของท่านผู้อำนวยการ ครับเชิญเข้ามาเลย
どうぞお入りください。
อะ
あれ、あ、
นั่นคนก่อนหน้านี้นี่
さっきの。
โอ้นั่น
いやー、これは
คุณครูซาวะใช่ไหมครับ
沢先生でしたよね。
ยินดีได้เจอกันอีกนะครับ
先ほどはどうも。
งั้นพวกคุณก็คือนักสืบสินะคะ
皆さん探偵さんですか。
เขาคือคุณยากามิและก็คุณไคโตะผมหวังว่าคุณจะเก็บตัวตนของเขาไว้เป็นความลับนะ
八神さんと海藤さんです。こちらのお二人のこともどうか内密にお願いします。
อย่างนั้นเหรอคะ
そうですか。
เข้าใจแล้วค่ะ
わかりました。
คุณครูประจำชั้นห้อง2/2โรงเรียนเซเรียว โยโกะซาวะ
担任の沢先生には全て事情を説明しました。
ผมได้อธิบายสถานการณ์ให้กับอาจารย์ซาวะฟังแล้ว กรุณานั่งลงครับ
八神さんたちもどうぞおかけください。
อย่างที่คิดจริงๆ
やっぱり。でも、
แต่ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นถึงขนาดนี้
こんなに深刻な状況だったなんて。
เด็กผู้หญิงที่ถูกแกล้ง
いじめられてるのは
ถ้าผมไม่ผิด
幸田真美さん。
เธอชื่อมามิโคดะ
間違いないですか？
ええ。
ค่ะ เธอเป็นสมาชิกของชมรมบาสเกตบอล
彼女も周りにいるのも、
นั่นก็รวมถึงคนที่แกล้งเธอด้วยนะคะ
みんなバスケ部の子たちです。
その仲間内でいざこざがあったのかな。
บางทีอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับ อาจารย์ซาวะ
先生も
คุณสังเกตเห็นอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ
うすうすは気づいてたんですか？
ก็มีเพียงแค่ที่ว่าโคดะจังนั้นไม่ร่าเริงนะคะ
幸田さんの元気がないことは、もちろん。
เหมือนปกติ
まあなんだろうが、
งั้นก็จัดการเลยพักการเรียนไล่ออกอะไรก็ได้
連中は停学だか退学にも都合いい。
ให้พวกขี้แกล้งนั้นออกมาจากที่นี่ซะวิดีโอเนี่ยเป็นหลักฐานเพียงพออยู่แล้ว
この映像がウォカの証拠だ。いや、それは
เรื่องนั้นค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ
さすがに急でしょ
อีกอย่าง เราจะใช้ภาพวิดีโอนี้เป็นหลักฐานเพื่อไล่ไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นปัญหาให้กับพวกเรา
う。あと、この映像を証拠とするのはちょっと問題あります。確か
นั่นสิครับโรงเรียนคงไม่สามารถออกมาพูดได้ว่าแปลกใจไหมล่ะเราแอบติดตั้งกล้องสอดแนมไว้บันทึกภาพพวกเธอ
に。学校が生徒を隠し撮りしてたなんて言えませんもんね。そして加害者側の生徒たちもまだ子供です。
และเราก็อย่าลืมว่าพวกกุ้ยพวกนั้นก็ยังเป็นเด็กที่มีอนาคตอยู่ข้างหน้าเราจะเอาเรื่องนี้มาคิดแบบขอไปทีไม่ได้
そちらの将来を慎重に考慮しなくては、軽率はいけません。
理事長は
งั้นถ้าผู้อำนวยการจะทำเป็นว่ามันไม่เกิดขึ้นเหรอคะ
このいじめをなかったことにしたいんですか？
ใช่ นายพูดเองนะเมื่อคืนนะว่าพวกเราจะจัดการเรื่องนี้
ゆうべは必ず対処すると言ってたが。
ถ้าคุณคิดจะปิดบังเรื่องนี้แล้วก็
もし隠そうとおっしゃる気なら、
ฉันจะเป็นคนเปิดเผยมันเองค่ะ
私にも覚悟があります。
ยังไม่มีใครพูดเลยนะว่าเราควรจะปิดเรื่องนี้
隠そうだなんて、そんなことは言ってませんよ。
なら
งั้นเราก็ควรจะรีบลงมือนะเพราะเราไม่รู้ว่าคุณโคดะเนี่ยจะทนได้อีกแค่ไหน
すぐに手を打たないと。幸田さんがどれだけ追い詰められてるか
ถ้า
誰にもわかりません。
เราจะเสี่ยงให้โอกาสแบบนั้นเกิดขึ้นไม่ได้
それこそ今日自殺する可能性だってあるかもしれない。
โอกาสที่เธอจะฆ่าตัวตายน่ะ เธอเป็นคุณครูที่ไฟแรงมากๆ แต่มันกำลังบดบังการตัดสินใจของเธอ
ขอประทานโทษนะครับท่าน
理事長、いじめは
แต่เคสการแกล้งแบบนี้
被害者と加害者を物理的に遠ざけない限り、
ทางที่ดีที่สุดก็คือการแยกเหยื่อออกจากผู้ทำร้ายนะครับ
当事者だけでは解決しないそうです。第三者が入っていかないと。
และเรื่องนี้ จะลงเอยได้ด้วยการช่วยของมือที่สามเท่านั้น
何かの本にそう書いてあったんでしょうね、
ฉันเดาว่าเธอคงอ่านหนังสือมาบ้างสินะ
つくもさん。でも私の経験上、いじめ被害者というのは、
คุณสุกุโมะแต่ผมก็บอกคุณได้จากประสบการณ์ว่าผู้ที่ถูกแกล้งนั้นไม่ได้หวังจะให้คนอื่นรู้ว่าโดนทำร้ายแม้กระทั่งครอบครัวเพื่อนหรือใครๆมันต้องใช้ความกล้าหาญอย่างมากของเด็กที่ถูกแกล้งที่จะร้องขอความช่วยเหลือ
自分がいじめられていることを人に知られたくないんです。家族にも友達や知り合いにも。だからいじめを受けている子が助けを求めるときには、それはもう大変な勇気を振り絞っているんです。
なのに第三者の我々の方から、
ในโลกของเธอพวกเราคือคนภายนอกและถ้าเราเปิดเผยสิ่งนั้นผมเกรงว่ามันจะทำให้ได้ผลที่กลับตาลปัตร
いじめを受けてるねと声をかけていいのでしょうか。
でも。
ไปนะสิ
แต่ว่าไม่ครับ
理事長の言い分もわかる。
ผู้อำนวยการพูดถูก เราอาจจะทำให้สถานการณ์ของ
騒ぎ立てることで、
คุณโคดะนะแย่ลงก็ได้
かえって幸田さんを傷つけるかもしれ
ถ้าเราเปิดเผยออกไป
ない。なんだ、
อะไรกันเนี่ยคู่หูไม่เหมือนนายเลย
らしくないだろう。
มีคนกำลังเดือดร้อนอยู่ต่อหน้านายแต่นายจะปล่อยไปอย่างนั้นเหรอ
目の前で人が溺れてんのに助けねえで済むわけねえだろ。
ผมกำลังจะพูดว่าพวกเราต้องหยุดการบูลลี่พวกนี้โดยไม่ให้
だからさ、要は大っぴらにしないでいじめをなくせばいいんだろ。
ทางโรงเรียนมาเกี่ยวข้องด้วย
あのクラスで起きてることはあのクラスの中で解決させるんだ。
อะไรที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน มันก็ต้องจบลงในชั้นเรียน
ฮะ
ขอโทษนะคะ
すみません。
แต่คุณบอกไม่ใช่เหรอว่าคุณคือนักสืบน่ะ
あなたは探偵ということでしたよね。
八神です。
ผมชื่อยากามิ คุณบอกว่าคุณจะหยุดการบูลลี่พวกนั้นอย่างกับมันเป็นเรื่องง่าย
いじめをなくすって、ずいぶん簡単そうに。どういうお立場から
คุณเป็นใครกันแน่ที่มีความมั่นใจมาพูดแบบนี้คะ
そんな大口を叩いてるんですか？
โอ้ ฉันไม่ควรจะพูดโอ้อวดต่อหน้าเธอสินะ คุณคิดว่าเรามีโอกาสจะทำเรื่องนี้ได้จริงเหรอครับคุณยากามิ
何か勝算をって言ってるの、八神さんは。
บางทีนะ
多分ね。
นายเล่นวิดีโอนั่นอีกทีสิ
さっきの動画、もう一度出せるか。
ええ、
ครับได้เลย
もちろん。
俺はこの映像の中に
ผมคิดว่าความลับที่หยุดการบูลลี่นี้
いじめを止められる存在がいると思うんだよな。
อยู่ในวิดีโอนี่แหละครับ อย่างนั้นเหรอคะ
どういうことです？
เพราะว่าฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
私なんかにはわかりません。
คุณอธิบายให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะคุณยอดนักสืบ
名探偵にご教授いただきたいです。
そんなチクチクした言い方を。
ไม่เห็นจะต้องประชดประชันเลยครับ
いや、
ไม่นะเธอพูดถูก
それなりの覚悟で物言ってもらうぜ。
นายต้องยืนยันได้สิ ว่ามันคืออะไร
いじめを止められる存在ってのは
อะไรคือความลับที่นายกำลังพูดถึง
何のことだ？
ความลับในวิดีโอนี้ที่หยุดการบูลลี่ก็คือ นี่เลย คนรอบๆเป็นปัญหาพวกนักเรียนที่นั่งอยู่รอบๆนั่นไง
いじめを傍観してる生徒たち。
พวกเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเขาก็ไม่ทำอะไรเลย
ただ、今はみんな見て見ぬふりしてる。
มันก็แง่สิครับไม่อย่างนั้นไอ้พวกที่ชอบบูลลี่พวกนั้นมันก็จะหันมาเล่นงานแทนไง
そりゃいじめやってる連中は数も多いし、下手にかばったら次は自分が標的だもん。
พวกผู้ใหญ่ก็ชอบทำกันแบบนั้นเหมือนกันนะครับ
高校生にもなるとその辺まで頭が回るんだよ。
ผมเดาว่าพวกเราก็ไม่ต่างจากเด็กนักเรียนม.
大人と同じように。
ปลายแล้ว
あ、
งั้นบางทีเราอาจสามารถอบรมนักเรียนทั้งชั้นได้
じゃあ、クラスみんなを巻き込んで、学級裁判を開くとか？
เพราะคุณยากามิก็แนะนำแบบนั้นใช่ไหมคะ
八神さんの言いたいのはそういうことですね。
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเป็นการเจาะจงถึงเหตุที่เกิดขึ้นซึ่งเรา
しかし、それだとかなり大っぴらにいじめと向き合うことになりますよね。
อยากจะหลีกเลี่ยง
それこそ幸田さんを傷つけかねない。
ทำแบบนั้นจะยิ่งทำให้โคดะจังมันเจ็บปวดยิ่งขึ้นคุณคิดอะไรของคุณคุณยากามิ
どうなんですか、八神さん。俺が言いたいのは、
สิ่งที่ผมอยากพูดก็คือ
周囲が何も言わない状況。
ไอเด็กกุ้ยพวกนั้น
それが
มันได้พลังเสริมจากความเงียบ
いじめっ子たちを勢いづかせてるってことです。
เด็กคนอื่นๆนั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลยในขณะที่
傍観している生徒たちは、女の子がいじめられてるのに何もしてません。
เด็กสาวผู้บริสุทธิ์กำลังถูกทำร้ายและข้อสรุปของพวกเขาก็คือการทำเป็นมองไม่เห็น
無関心でいたり、気づいてないふりをしてる。それが一番安全だからです。
นั่นคือหนทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับพวกเขา
けど、
แต่ลึกๆในใจ
本当は見てて気分が悪いはずなんです。
มันกำลังฆ่าพวกเขาทั้งเป็น ใช่ไม่ต้องสงสัยเลย
ああ、当たり前だ。もしみんながそれをはっきり口に出して言えれば、
ถ้าเด็กทั้งชั้นนั้นได้บอกความรู้สึกภายในออกไป แรงกดดันทั้งหมด
いじめをしている連中に気づかせることができます。
ก็จะกลับไปหาผู้ที่บูลลี่คนอื่น
クラスの中で
พวกเขาจะถูกมองว่าเป็นตัวก่อความไม่สงบในชั้นเรียนในทันที
自分たちこそが輪を乱す裏切り者だと。
หลังจากนั้น
すると次は
พวกที่บูลลี่คนอื่นก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการ
彼らが野毛の制裁を受ける身です。
และเขาจะยังบูลลี่ต่อไปไหม
その時自分たちを危険にさらしてまで
ถ้าสังคมรังเกียจ
いじめを続けるかどうか。
อ๋อผมก็พอเข้าใจที่คุณพูดนะครับ
ええ、そうかもしれませんが。
แล้วเราจะทำยังไงนะแบบนั้นน่ะ
だとしたら、俺たちは何をすりゃいい？あの教室の傍観者たちに声を出させてやるんだよ。
ตามทฤษฎีบัสเทนเดอร์มันก็เหมือนการรอประกายไฟให้เกิดขึ้น เราก็แค่ต้องเป็นคนจุดประกายไฟนั้นขึ้นมา
俺たちはその口火を切るだ。
เสียงแรกคือเสียงที่สำคัญที่สุด
大事なのは最初の第一声なんだ。
แล้วเราจะทำแบบนั้นยังไงครับ
どういうことだ？
สุกุโมะ
つくも、急ぎで小型のスピーカーを何個か用意できないかな。
นายช่วยฉันจัดเตรียมลำโพงจิ๋วให้หน่อยได้ไหม
それをバレないよう
หลังจากนั้นเราจะติดตั้งในชั้นเรียนโดยไม่ให้พวกเขาเห็น
教室中に仕込む。
ได้ครับผมจัดหาให้คุณได้
調達はもちろんできます。
แต่แค่ผมยังไม่เข้าใจแผนของคุณ
ただ、僕はまだいまいち八神氏の計画が理解できていません。
คุณยากามิ
ไม่โทษนายหรอกนะ
かもな。
ฉันก็ยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า
正直俺もうまくいくかわからない。でも、
แต่ก็คุ้มค่าที่จะลองดู
やってみる価値はあると思う。
いいでしょう。
<laughs> งั้นเหรอครับงั้น
わかりました。
ผมจะเตรียมให้พร้อม
では放課後には戻ってきますよ。
ก่อนที่โรงเรียนจะเลิกครับ
ผู้อำนวยการคะ
探偵さんが何する気か知りませんけど。
ดิฉันไม่รู้เลยนะคะว่านักสืบคนนี้วางแผนอะไรไว้อะ
いいですか、理事長。
แต่ฉันจะบอกตรงๆเลยนะคะ
私はこのまま何も見なかったように済ませる気はありません。
ว่าฉันน่ะ ไม่มีความต้องการที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับหรอกนะ
それだけははっきり言っておきます。
以前、
ถ้าพวกคุณจำได้นักเรียนของเราเคยฆ่าตัวตาย
うちの生徒が自殺してしまったと言いましたね。当時、
ในตอนนั้นเองอาจารย์สาวะก็เป็นคุณครูที่นี่
沢先生もすでにこの学校の教壇に立っていました。何が原因だったにせよ、
ไม่ว่าสาเหตุจะด้วยอะไร แต่ความจริงที่เธอไม่สามารถช่วยนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ
身近な生徒の自殺を防げなかったことに今も傷ついてるんです。
มันกัดกินเธออยู่
そうでしたか。
อย่างนั้นเหรอครับ ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนนี้ผมไม่อยากทำให้เธอผิดหวัง
私は本校の理事長として彼女を失望させたくありません。
ดังนั้นได้โปรดช่วยพวกเราด้วยนะครับคุณยากามิ
よろしく頼みます、八神さん。
เอาละครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ